วันนี้พวกผมก็จะมาสอนการเข้าหัวสายตรงแบบ Straight-through Cable EIA/TIA 568B นะครับ สมาชิกในกลุ่มมี
ผมนันทิพัฒน์แสงแสนครับ
และผมนายธนวัฒน์ เกตกุลครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ดูอุปกรณ์นะครับ นี่หัว RJ นะครับ แล้วก็สายแลนอุปกรณ์ของ Interlink นะครับ แล้วก็มี กรรไกรนะครับ
อันดับแรกเราก็ต้องเอา ครีมตัวเข้าหัวนะครับ มันจะมีตัวปอกสายด้วย เราก็เอามาปอกสายก่อน ช่องนี้ ก็ปอกเข้าไปประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนิ้วก่อน นี้น้อยไปเดี๋ยวปอกเพิ่ม ครับ เราก็ รีดสายให้มันตรงนะครับ ตัดเชือกนี่ออก แล้วก็รีดสายให้ตรง นะครับ แล้วเราก็จะมาไล่สาย แบบ EA/TIA 568B นะครับ ก็จะเริ่มจากขาวส้ม ส้ม ก็ขาวเขียว เขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน แล้วก็เขียว แล้วก็ ขาวน้ำตาลน้ำตาล ก็จะทำให้มันตรงนะครับ ได้ที่แล้วเราก็ตัดให้มันเสมอกันนะครับ แล้วเราก็เอาหัว RJ หันด้านทองแดงให้มันประกบกันกับที่เราไล่สีนะครับ เราก็จะสอดเข้าไปให้มันเข้าบล็อกนะ เราก็ดูด้วยนะครับว่ามันเข้าทุกรูไหม ก็มาดูด้านหน้าว่ามันชิดไหม แล้วเราก็ เอาตัวหนีบมา หนีบนะครับ
ล็อก
ดันเข้าให้มันชิดๆนะครับ แล้วก็กดลงแรงๆ มันก็จะดีดออกเองนะครับ ครับ อันนี้ก็
ได้แล้ว
เสร็จแล้วครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ ถ้ามันชิดเราก็ ดันเข้าหัวเลยนะครับ ดันแรงๆนะครับ แล้วก็ บีบ มันก็จะปล่อยเองครับก็เสร็จอีกหัวหนึ่งครับ แล้วก็อุปกรณ์ ตัว test นะครับ ของ Interlink ก็เสียบเข้าสองฝั่งนะครับ นี้รูหนึ่ง ก็ตัวนี้รูหนึ่งนะครับ แล้วก็ กดเปิดนะครับ แล้วก็ on ถ้าต่อถูกมันจะวิ่งพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะครับ แบบเดียวกัน อันนี้คือสายตรงครับ
นี่คือ ถูกใช่ไหมครับ อันนี้
ใช่ครับ ครับ